สวัสดีครับ อยู่กับจอมมี่ช่องเดินไปด้วยกัน Channel อีกเหมือนเคยนะครับผม วันนี้เราอยู่ในช่วงผมทำได้นะครับ สืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งเราทำคลิปสั้นนะครับ เรื่องการแกะโซ่น้องหมา ของพวกเรานะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่ามีคนติดตามเข้ามาดูกันเยอะมากนะครับผม เราก็เลยคิดจะทำคลิปนะครับ ที่เราทำในชีวิตประจำวันเนี่ย ให้เพื่อนๆได้ดูกันบ้างดีกว่านะครับผม ก่อนอื่นเลย ขอบอกนะครับ ว่าเราเป็นโรคเส้นเลือดในสมองแตกนะครับ เป็นมาแล้วห้าปีนะครับ อาการก็จะเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกขวานะครับ แขนและขาขวาของเราเนี่ยยังขยับไม่ได้ เมื่อก่อนก็เป็นผู้ป่วยนอนติดเตียงนะครับ เป็นมาได้ปีหนึ่ง แต่ก็ได้ครอบครัวนี่แหละครับ ได้แม่ได้พ่อได้น้องสาวนะครับ พวกคอยช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ ต้องขอบคุณน้าเทพน้าเล็กด้วยนะครับ ที่ช่วยพาให้เราไปหาหมอวินนะครับ ซึ่งเป็นหมอวินเนี่ยเป็นแพทย์ทางเลือกประจำตำบลลำแก่นนะครับ ไปหามาได้อยู่สามปีนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณน้องทิด้วยนะครับ ที่เป็นหมอกายภาพนะครับ ที่อยู่โรงพยาบาลตะกั่วป่านะครับผม ขอขอบคุณมากจริงๆนะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยกลับมาเดิน กลับมาทำสิ่งต่างๆได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะขอบคุณยังไง แต่ผมสัญญาว่านะครับ ว่าจะพยายามหายให้ได้นะครับ วันนี้เรามาเริ่มต้นกันด้วยคลิปล้างจานกันดีกว่านะครับ มาดูว่าคนเป็นอัมพฤกษ์ใช้มือข้างเดียวอย่างเราเนี่ยทำได้ยังไงนะครับ เอาไว้เป็นวิทยาทานนะครับ ให้คนเป็นอัมพฤกษ์อย่างเราเนี่ย คนที่ท้อแท้ไปแล้วเนี่ย ได้กลับมาลุกขึ้นสู้ใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม เราต้องสู้กับมันนะครับ เป็นแล้วเราก็ต้องหายให้ได้นะครับ ว่าด้วยเรื่องการล้างจานเนี่ย ตอนแรกๆก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับ ทำช้ามาก แต่ก็ลองทำดูหลายๆครั้งนะครับ ลองผิดลองถูกกันไปนะครับ จนทำได้อย่างทุกวันนี้แหละ เพื่อนๆที่เป็นอัมพฤกษ์ก็ลองดูนะครับ ลองสู้กับมันดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันไม่ยากอย่างที่คิดหรอกครับ ช่วงนี้ก็ปล่อยให้ดูการล้างจานของเราไปก่อนนะครับ จริงๆแล้วเราเป็นคนถนัดข้างขวานะครับ เราไม่ใช่ถนัดซ้าย แต่เราก็พยายามที่จะทำให้ข้างซ้ายมันทำได้เหมือนกับข้างขวานะครับ พยายามหัดเขียนด้วย หัดเขียนหนังสือนี่แหละ พยายามที่จะเขียนกอไก่ถึงฮอนกฮูก แล้วก็สระตัวหนังสืออะไรนี่นะครับ หลายๆครั้ง ให้มันกลับมาเขียนได้นะครับที่เห็นเราก็ต้องใช้ขอบด้านข้างด้วยนะครับ ขอบของอ่างล้างจานในการช่วยดันมือเรานะครับ ให้ล้างจานให้ได้นะครับ พยายามอยู่หลายๆครั้งเหมือนกันนะครับเราก็ต้องสู้ เราก็ต้องทำสิ่งต่างๆได้ให้เหมือนเดิมนะครับ ถึงจะเป็นมือข้างเดียวก็เถอะ เราก็พยายามสู้นะครับ เพื่อนๆมาลุกขึ้นสู้กับมันดีกว่านะครับผม มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเราก็จะทำสิ่งต่างๆให้ดูนะครับทั้งเรื่องกวาดขยะถูพื้นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราทำประจำนะครับ เราไม่ได้ทำมาให้ดูว่าเราเพิ่งทำนะครับ จริงๆแล้วเราทำประจำ เป็นการฝึกฝนไปในตัวนะครับผม เป็นไงครับ ชอบคลิปนี้หรือเปล่า ถ้าชอบคลิปนี้น่ะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เราจะได้มีกำลังใจนะครับทำคลิปดีๆให้ได้ชมกันอีกนะครับ ฝากขอบคุณทุก ซับสไครบ์นะครับที่ให้กำลังใจพวกเรามานะครับผม ใครที่ยังไม่กด ซับสไครบ์นะครับฝากกด ซับสไครบ์ ให้พวกเราเยอะๆด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำอะไรอีกก็มาคอยติดตามดูเราได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ